หาอยู่หรือเปล่าครับ สว่านไซส์เล็กไซส์ compact นะครับ ตัวนี้เป็นระบบ 12 โวลต์จากค่าย DCA ADJZ 1202i Type E นะครับ มาพร้อมกล่องเครื่องมือแบบนี้ ในกล่องนะครับก็จะมีตัวคู่มือและก็ตัวสว่าน ชุดนี้ให้แบตเตอรี่มาถึง 2 ก้อน station charge 1.5 แอมป์1ตัวนะครับ และมีดอกไขควงให้ 1 ดอก ระบบคลัตช์เป็น 18 บวก 2 สำหรับโหมดเจาะ 1 โหมด และก็โหมดสุดท้ายเจาะกระแทกนะครับ นี่ถ้าเกิน 18 มาปุ๊บจะเป็นโหมดสว่าน และในโหมดสุดท้ายนะ มีรูปค้อนเป็นเจาะกระแทกเจาะปูนนะครับ ตัวนี้หลักๆเนี่ยผมเอาไปใช้ในโหมดสว่านโหมดขันสกรูใช้หมดแล้ว เหลือโหมดเดียวก็คือโหมดกระแทกโหมดเจาะปูนนะครับ เดี๋ยววันนี้มีโอกาสอาจจะเจาะให้ดู วัสดุที่ใช้ทดสอบวันนี้นะครับ เป็นอิฐมวลเบานะ เพราะว่าผมหาวัสดุ test ได้ประมาณนี้ แต่ว่าการเจาะปูนหรือว่าเจาะผนังเบา ผมว่าสามารถเจาะได้แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นอิฐแดงอิฐบล็อกนะครับวันนี้ test ให้ดูก่อนว่าเขาตัวเล็กขนาดนี้เขาสามารถเจาะได้ถือว่าเป็นสว่านตัวเล็กพกง่าย เอาไปใช้งานพกได้ทั้ง 3 ฟังก์ชันนะครับ ใครที่หาไว้ใช้งานนะครับ ก็สามารถกดดูรายละเอียดที่ใต้คลิปได้เลยนะ ช่วงนี้อาจจะมี flash sale ได้ราคาดีกว่าที่ผมได้มา